ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีพระกริ่งชนะจนหลวงปู่หมุนนะครับ มี2เนื้อมารีวิวให้ทุกท่านชมกันนะครับ ก็จะมี เนื้อทองระฆังโบราณนะครับนี่นะทองระฆังโบราณนะครับ แล้วก็มี เป็นเนื้อกระไหลเงินกระไหลเงินมี2องค์นะครับ ซึ่งเป็นรายการแถมยกลังเขาเพิ่งส่งมาให้นะครับ เพราะว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ผมได้มาเป็นเนื้อชนวนนะครับ มี เนื้อชนวนแล้วก็ส่วนรายการเนื้อกระไหลเงินนี้นะ2องค์นี้ชุบกระไหลเงินนี้จะเป็นรายการแถมยกลังนะผมเพิ่งได้มาเดี๋ยวให้ดู เนื้อทองระฆังโบราณก่อนนะครับ ทองระฆังโบราณนี้ก็จะมีเขาสร้างแค่ 10,000 องค์นะครับ นี่นะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ250 บาท3องค์700 บาทนะส่วนเนื้อชนวนก็ยังมีนะฮะองค์ละ250 บาท3องค์700 บาทส่งฟรีรับกี่องค์ก็ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางองค์นี้เลข305นะครับนี่ สวยงามนะฮะเห็นไหม กะนะครับ นี่ใต้ฐานก็อุดนะฮะอุดด้วยยันนะนะครับนี่เห็นไหม สวยงามมากนะฮะนี่ โอ้นะครับตอกเป็นตัวมีตรงนี้นะฮะ พระกิ่งนะฮะเป็นเนื้อ ทองระฆังโบราณนะครับนี่สวยงามมากนะฮะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะส่อง กล้องเดี๋ยวลงกล้องส่องความสวยให้ทุกท่านชมนะครับ โอ้โห ดูครับดูงานครับค่ะ ดูงานนะ ซึ่งมวลสารนะที่ใช้ ในพระกิ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นมวลสารที่นะเป็นวัตถุมงคล ยุคแรกๆนะของหลวงปู่หมุนนะซึ่งหลวงปู่หมุนท่านได้ปลุกเสกไว้นะครับ รุ่นนี้ออกที่วัดบ้านจานโดยตรงเลยนะฮะ ดูหน้าพระก่อน หน้าแบบทรงจีนนะตีๆนะพระกริ่งเขาเรียกว่าพระหมอนะครับนี่สมัยก่อนเขาจะใช้อาราธนา นะทำน้ำมนต์รักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ดูจมูกพระ นี่ตรง มือซ้ายของท่านท่านก็ถือหม้อยาไว้เห็นไหมฮะ นี่คือองค์พระกริ่งนะครับ สวยงามมากนะลูกค้า เนื้อหามวลสารนะครับชัดเจนนะครับ ออกวัดปั้นจานโดยตรงลูกค้า ดูหน้าพระดีๆนะครับนี่นะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวส่องใหม่ นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากนะฮะนี่ องค์พระครับ ดูด้านหลังฮะ แต่ดูด้านหลังนะดูด้านหลัง ครับด้านหลัง ชัดไหมเอ่ย เลข314นะไม่ใช่30 3 315หรือ14ลูกค้า ต่อโค้ดเป็นตัวมีนะฮะนี่ ให้เป็น315นะครับ สวยนะผิวสวยมากเป็นทองระฆังโบราณซึ่ง นะเขาจะมีมวลสารแบบว่า นะครับมวลสารเด็ดๆเลยนะนี่ เห็นไหม นะครับ ผิวพระก็สวยครับนี่ จมูกโด่งเปี้ยเลยฮะนี่ นะ จมูกพระแบบโด่งมากครับนี่ สวยงาม องค์ละ250 บาทนะครับส่งฟรีนะฮะ ท่านไหนที่อยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับองค์ละ250 บาทนะส่งฟรี นะครับ สวยงามมากนะมี เห็นไหมลูกค้า นะเดี๋ยวเรามาดู เนื้อกระไหลเงินกันบ้างนะฮะกระไหลเงิน นะครับ กระไหลเงินนี้ก็จะ เป็นเขาเรียกว่ารายการแถมยกลังนะครับเป็นรายการแถมยกลังของ เนื้อชนวนที่ผมยกลังมานะครับ นี่นะฮะ มีมา2องค์เพราะว่าเนื้อชนวนนะผมได้มา200องค์นะฮะนี่เห็นไหม กระไหลเงินสวยมากลูกค้า เห็นไหมครับ นี่ฮะ องค์นี้เลขเท่าไหร่นะครับ เลข5หรือเปล่าฮะ แป๊บนึงนะผมดูเลขก่อน ไม่รู้ตอกเลขตรงไหนนะฮะเดี๋ยวขอส่องหาก่อนแป๊บนึง นะครับตอกเลขไปที่ก้นหรือเปล่า นี่นะฮะ เอ๊ะไม่มีตอกเลขนะฮะ สงสัยรายการแถมเขาจะไม่ตอกเลข นี่ดูหน้าพระก่อน สวยนะฮะนี่สวยมากครับ ถ้าภาพไม่ชัดนะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ บางทีมันก็ กล้องมันไม่ค่อย จะโฟกัสนะฮะ ครับ โอเคประมาณนี้นะครับเนื้อกระไหลเงินนะครับมีแค่2องค์นะครับนะก็เปิดไว้ที่องค์ละ500 บาทนะท่านไหนอยากจะรับก็ปิดเข้ามานะครับดูอีกองค์หนึ่งเนาะ อีกองค์หนึ่งนะครับ นะฮะ องค์หนึ่งนะครับ อีกหนึ่งองค์นะฮะนี่ องค์นี้สวยมาก นะฮะเลข6ครับโอ้โหเมื่อกี้เลข5หรือเปล่า มองไม่ออกจริงๆเมื่อกี้ องค์นี้เลข6นะนี่ ชัดเจนนะลูกค้านี่เดี๋ยวให้ดู นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่นะ หน้าพระเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เนี่ยเลข6ชัดเจนฮะ โค้ดเป็นโค้ดเลเซอร์ครับผม นี่ฮะ สวยงามครับองค์ละ500 บาทนะครับใครรับก็ ปิดมาเลยนะครับมีแค่2องค์เท่านี้นะฮะ สีสวยนี่มีแค่2องค์เท่านี้นะครับ องค์ละ500 บาทนะครับพระกริ่งชนะจนหลวงปู่หมุน แห่งวัดบ้านจานนะครับ นะสวยๆเลยฮะจมูกโด่งๆเปี้ยๆนะครับนี่ สวยงามมากนะก้นก็อุดด้วยยันนะเห็นไหมฮะนี่ นะอุดเป็นยันนะนะอุดก้น นะครับ จมูกสวยเห็นไหมฮะจมูกโด่งเลย นะครับใครอยากได้นะก็ติดต่อเข้ามานะครับผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอเดี๋ยวเอามาเทียบให้ทุกท่านชมก่อน นะครับเผื่อบางท่านอยากจะเห็นว่า เนื้อ องค์พระเป็นอย่างไรนะครับ มาให้ทุกท่านชมนะครับ องค์ทางซ้ายมือคือเนื้อกระไหลเงินนะครับองค์ทางขวาคือเนื้อทองระฆังโบราณนะครับ ท่านอยากได้เนื้อไหนนะครับเนื้อกระไหลเงินก็องค์ละ500เนื้อทองระฆังก็องค์ละ250 บาทนะครับ ส่งฟรีทั้ง2รายการนะครับใครอยากได้เนื้อไหนอะไรอย่างไรท่านก็ติดต่อเข้ามานะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ